น้ำพระราชหฤทัยแผ่ไพศาลสู่เลโซโท ราชอาณาจักรเลโซโท ซึ่งตั้งอยู่ตอนใต้ของทวีปแอฟริกา มีเนื้อที่ประมาณ สามหมื่น ตารางกิโลเมตร สภาพภูมิอากาศค่อนข้างแห้งแล้งเป็นทะเลทราย ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง ส่วนใหญ่เป็นเขาหัวโล้น มีปัญหาการชะล้างพังทลายของหน้าดินสูง อันเกิดจากพายุฝุ่นและหิมะจากภูเขา พื้นที่การดำเนินความร่วมมือระหว่างสองประเทศ คือการพัฒนาเกษตรกรรมที่ยั่งยืนระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรเลโซโท อยู่ในเขตแมสเซีย ห่างจากกรุงมาเซโลเมืองหลวงของราชอาณาจักรเลโซโทประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร จุดกำเนิดของโครงการเริ่มจากเมื่อสมเด็จพระราชาเรซี่ที่สามและสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรเลโซโทเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรไทย ได้ทรงเข้าร่วมพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทรงสนพระราชหฤทัยที่จะนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปประยุกต์ใช้พัฒนาวิธีทำการเกษตรของเกษตรกรในเลโซโท สมเด็จพระราชาธิบดีได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ประมาณ สามสิบหก ไร่ ให้จัดสร้างอาคารดำเนินงานและทำแปลงสาธิตการทำเกษตรผสมผสานในการทดลองปลูกผักพืชผลหมุนเวียน เช่น พืชตระกูลถั่ว บำรุงดิน มีการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพ เพื่อลดค่าใช้จ่าย และลดการใช้ปุ๋ยเคมี ความมั่นใจของเจ้าหน้าที่เลโซโท ในการส่งต่อองค์ความรู้สู่เกษตรกร ด้วยความหวังและบทสรุปที่งดงามของการเริ่มต้น ซึ่งชาวเลโซโทต่างซาบซึ้งในน้ำพระราชหฤทัยและพระอัจฉริยภาพในพระองค์ การช่วยเหลือของพระองค์นั้นเป็นการเข้าพระราชหฤทัยถึงความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ พระองค์ทรงภาคเพียรอุตสาหะ ศึกษาทดลอง พระราชทานองค์ความรู้ และสนับสนุนราษฎรของพระองค์และผู้คนทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวเลโซโท แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ได้แผ่ขยายไปสร้างการเรียนรู้แก่เกษตรกรในแดนไกลโพ้น และช่วยประสานสัมพันธไมตรีระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรเลโซโทสืบต่อไป